โอ๊ยบอยจะเบา บอยจะเบา เรามายามเที่ยงค่ะว่ะ
มาหาตัวยากคักแท
โอ๊ยก็เห็นงานเลิกงานก็บ้านนอกแล้วก็มาบ่ตรงเวลากันนะ
้ ทำเพี้ยนๆได้มาสามรอบสี่รอบแล้วนะ
เออน้องเขาบอกอยู่
เล่นโตคักเนาะนางเอกนี่นะเนาะ มันต้องลง
โอ๊ย
มันต้องลงดูๆเดี๋ยวบ่ลงได้สิได้จากเทียตีนี่นะ
บ่หลงกับบ่ได้บ่เอาบ่มีก็บ่เอา
โอ้ เขาติดต่อมาหลายอยู่ก็
อยู่ไหนเบิ่งดุย
อยู่ทางนี้น่ะ
บอกมาเสียเอาให้เบิ่งก่อน
ไปอ่านเบิ่งเด้อ โอ้ยห้าสิบกว่าเอาบ่ซั่นว่า
บ่บ่เอา
หกสิบกว่าก็มี
หกสิบกว่าแล้วก็เอิ้นพ่อติพ่อ
เอารถเปียงคันมันบ่ได้อยู่รถน้ำเก่ารถ
โอ้ยเมาบา ได้เบิ่งมีคนติดต่อมานะพี่อึง
แล้วก็ไปอ่านเบิ่งในโพสต์มันเนาะเฮ้ย
ก็เข้าบ่หักห้านี่นะ
เอ อใน TikTok ก็หลายเก่ง เนาะ <laughs> อยากขอหยังขอวาบแปลว่าหยังขอวาบขอวาบแนวซั่น
ข้อวาวเข้ากับข้อเฟซข้อยังมาเนาะเออ
อือ แม่นหยังเนาะมาขอวาบวาบมันว่า
บ่รู้เรื่องให้มาติ
นึกว่ามันมันขอปาบปาบนะ
โอ๊ย ปาปาบสัน
จักแล้วขอวาบขอวาบแนวซั่นว่านั่นนะ <laughs> เออสิมาขอ
กินข้าวติ
หือตั้งใจมาหาโดยตรง
กลับบ้านนะมือไหนก็ได้
เออ
เมื่อยนะเนาะเฮาแล้วนะ
เออ บ่เฮาดอก มื้อนี้นะอองตองดีแท้วะเนาะ
โอ๊ยออกตองซุมือ เออลูกค้าไล่ก็มือนี้นะก็เดี๋ยวจะห้าได้เสานางเสาเมยนะ
เออ เออ ทำงานไปพร้อมเว้าไปพร้อม บ่ได้เซาตีนเซามือกับพี่น้อง
บ่ได้เสา
อืม นะ
บ่ได้เสาตีนเสมอห้าเรียงจะคล่องน่ะเนาะ
เนาะ เอาแต่กี้คือว่าห้าสิบกว่าก็เอาอยู่นะ
เออ
เปลี่ยนแล้วเรื่อง
เอาซ้ำพี่อึงอะนะ
ห้าสิบ
พี่อึงเขาได้
ห้าสิบกว่าเอาเอาให้เพิ่นแหน่เว้ยเฮ้ย
ห้าสิบกว่าติ
อืม
ไม่ยังไปอ่านเมนูอันอีติตอยลูกใส่ไปกินอย่างวะติ เออติดต่อยเราโหลดเข้าเขาข้าวหักมาพี่อื่นก็ให้โดนมา
อืม
เฟซบุ๊กนะ
เฟซบุ๊กเอาให้โลดติ
เลือกเลือกเอา
เรียกเอาเนาะ
บ่งามแล้วยังเลือกอีกมาติ
เออเขาว่าแม่นบ่บ่มีนะบ่แม่นมัวแต่เรียกอยู่ติซั่นว่า
บ่ได้เลือกบ่มีผู้มาเอา
แม่นบ่บุ ก็เรียกแหน่จักหน่อยละคนเนาะอืมได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า
เนาะได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า
อืม
คืนขานบอกปะเนี่ย
อืมเหี่ยวทิ่มอยู่นี่ล่ะ
ขึ้นขานวันนี้นะ
ออกพรรษาบ่ได้ขายก็สิใส่รถท้ายรถกระบะแห่ขายดอก
แฮคือแมวนี่ติ
นี่คือแม่คันบ่ได้อีหลีนะ มื้อนี้เลิกการจักโมงนี่จ้า
เลิกบ่ายสอง
เออ มาแต่ดึกๆพุ่นเนอะ
มาเสร็จหกโมงเช้าป่ะ
เออ เกียบมาบ่ทันเนาะค่อยอะ เลิกบ่ายสองมื้อนี้ผู้สาวเลิกบ่ายสองมื้ออื่นมาจักโมง
แก้มหมาบ่ทันปะติ มืออื่นหมาบาย อีหมาห้าอีกตี
บ่าย มาต้องมาให้ถึกเวลา
อีหมาฮึกเวลาปะติ
มื้อนี้ป๊าดขนาดสิเลิกงานแล้วยังป่วยรวยอยู่
แปลงแซงบอ
แฟงแซงแฟงแซงแก้มน้องแฟงแซง
โอ้ย มายอกดิไฮโน
มาตั้งใจมาหยอกโดยตรงเนาะ
เอฟ ซี คิดฮอนปะติ
เอฟ ซี กินฮอตใจจะขาดร้อนๆเมื่อใดก็ถามหา
เข้า เข้ามาคล้องแป๊ก
เออฮะแนว
อยากอายให้โอ้ย
<laughs> มื้อนี้โชคดีมีเวลาได้เว้านำเนาะครับน้องพี่น้อง มื้อหน้าสิมายามใหม่ครับผม
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า